กล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมกลับมาพบกับผมอีกแล้วนะฮะนายซิกนะฮะโอเคก็มาอยู่กันกับเกม Prototype นะครับผม part ที่ห้าแล้วเนาะ โอเคก็มาเล่นกันเลยดีกว่าว่าเป็นยังไงโอเคเราก็มาอยู่หน้าบ้านของ Diana นะฮะ หลังจากที่ part ที่แล้วเราขับรถถังไล่ยิงบนเมือง โอเคไป อุ้ย
A network of detectors. If they can track me, they can track Dana.
อ่าเครือ ข่ายสามารถจับฉันได้ ถ้าเกิดว่าเขา สามติดตามฉันเขาก็ติดตามเดน่าได้ อืม โอเค โอเค อะไรอะ อะไรเหรอฮะอะไรเหรอ เอออะไรเหรออะไรเหรอฮะฮะฮะ ระเบิดระเบิดระเบิดไปนี่แน่ ไม่เอาไม่เอาไม่เล่นไม่เล่นไม่เอาเจ็บ เจ็บ แล้วไปเว้ยไปเว้ย เลือดเข้ามองไม่เห็นอะไรเลย target หายไปแล้ว เอ้าเอ้าให้กูทำลายเฉยเอ้าเอ้าเอาดิเอ้า Area Maker หา Area ที่ อะไรเล่าฮะฮะ ชอบกันใช้ใช้นักใช่ไหมปืนเนี่ยฮะ เฮ้ยนี่นี่ ยิงยิง วะกดผิด ยิงยิงยิงไว้เด้ยิงไว้เด้ไปแล้วไปแล้วไม่สู้แล้ว โทษครับ โอเค ระวังตัวด้วย วู้ เอาเหรอ เอากับพี่อะน้อง เอากับพี่เหรอ อือ อ่าหาไม่เจอเด็ก ไปแล้วไปแล้ว หายค่ะ มันหายไปไหนของมัน มันไปที่ไหนนะ เรา มานี่มานี่แล้วมานี่แล้ว ขอเลือดหน่อยค่ะ โอ้ยกำลังกินเลือดเลยฮะ โอ้ย พี่ครับ พี่ครับ พี่ถล่มอย่างกับผมไปฆ่าใครมาเนาะ เออ กูฆ่าคนนี่หว่า กินกินกินเร็ว ไหนวะ ไหนวะ อ๋อ อยู่ข้างล่าง โอ้โห หาไม่เจอ หายจากละกันเนาะ ขอรถถังหน่อยค่ะ ยึดรถจ้า กินแล้วนะครับ อืม ทำไม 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 ทำไมเล่า ทำไม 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 ทำไมเล่า อืม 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 เฮ้ย ขยับดิ นี่แน่ ทำลายบ้าน ทำลายเมืองเนี่ย เฮ้ย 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 ค้าง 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 โอเค โอเค ไป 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 เออ วิ่ง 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 ไปดิ ไปดิ อยู่ไหมล่ะ วิ่ง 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 run motherfucker วู้ โอเค พื้นที่นี้ พื้นที่นี้อยู่ไหน ไม่รู้ เอาข้างหน้าก่อนแล้วกัน
Red Crown confirming deployment of strike package. Over.
ใครเขาไปเรียก Striker อีกแล้ว
Permission to deploy.
เร็ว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 ดิเร็วอย่าช้า อย่าช้า อย่าช้า เฮ้ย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  โอ้โหโคตรแรก ไปดิ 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 เฮ้ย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  โอ้โห ใบพัด เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ทำไร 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 โอ้ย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  คนคนคน ขอเลือดหน่อยครับผม เอ้ย โอ้ยปานตาย โอ้ยวิ่งดิ วิ่งดิ อยู่ไหมอะ เฮ้ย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  โอ้โห หนีเถอะปลาจระเข้ ของแท้ แน่นอน ไปดิ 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 โอ้ยโอ้ย โดน โดนแล้ว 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 ชิบหายแล้ว อุ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ย ไม่ ไม่ ไม่กี่นัด ไม่กี่นัดตายแล้วเนี่ย ไม่กี่นัดตายแล้ว ไม่กี่นัดตายแล้ว อะไรวะ ไหนบอกให้เปลี่ยนตัวได้ไง ไม่เอา โอ้ย รถ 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 วู้ Jesus Christ โอ้ โอ้ เฮ้ย มาเจออะไรในนี้วะ โอ้ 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 เดี๋ยวฮะขอพักเหนื่อยสักครู่ฮะ โอ้ย ไปได้แล้ว
Strike package, withdraw, over.
โอเคฮะ
Aborting strike package.
ขอ เลือดหน่อยค่ะ ไปแล้วไปแล้ววู้ พักกันให้หายเหนื่อยนะฮะแล้วเราก็ไปล่ากันต่ออยู่ไหน ไม่ใช่ ใช่เหรอ นั่นอยู่ไหนวะ นั่นอยู่ไหนวะ พื้นที่นั้นมีอยู่อะ หาไม่เจอ กูเจอแล้วเจอแล้วเอ้ย เหมือนนี่แล้ว ไม่ใช่ดิ ฟัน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 ดิเออนั่นแหละไปเว้ย วู้ วู้วิ่ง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  โอเคอีกพื้นที่ ข้างบนนั้นแน่นอน เสียงใกล้อยู่ซ้ายมือ เสียงใกล้มาก โอ้ ขอเลือดหน่อย โอ้ยกำลังเอาเลือดเลยโอ้ย เอ้ย ขอเลือดหน่อยขอเลือดหน่อยแล้วขอเลือดหน่อยนั่นแหละสวยสวยงาม เลือดเต็มเดี๋ยวเราเจอกันเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนมึงนะฮะ ระวังระวังเอ้ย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 โอเค โอเค ขอเลือดหน่อยค่ะ นะคะ ขอเลือดหน่อยขอเลือดหน่อยเร็ว ฝังทาง ไม่ได้เลือดนี่หว่าพวกนี้ โอ้ยเมืองกูเป็นคน เอ้ยสไตล์ที่มาอีกแล้ว
Field units, relay coordinates.
อะไรวะ
Permission granted. Send the strike package into the
พาดีวิ่งทั้งพาร์ทผมพูดเลย โอเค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  วิ่งซ้าย วิ่งเลยวิ่งเลยวิ่งเลยเอาไปด้วย วู้ โอเค วิ่งหนีดิมันมานี่แล้ววู้ โอ้ เป็นคุณยายแก่ๆ มา let's go อืมโอเค โอเคฟันเราต้องฟันอย่างหนักหน่วงฟันอย่างหนักหน่วง ฟันอย่างหนักหน่วงแล้วเร็วเร็วไปวิ่งวิ่งวิ่งอุ้ยเห็นเลือดไหม เห็นเลือดฉันไหม คุณเห็นเลือดฉันไหม โอเค โอเคได้เลือดได้เลือดชิบหายแล้วมันเห็น เร็ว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  โอ้เหนื่อยจัง หาตัวไม่ค่อยเจอเลยเนาะ ข้างท่ามกลางผู้คน มากล้นในคืนหลอกลวง เพลงโคตรเก่า ทำไมแล้วทำไม แล้วทำไมเล่าฮะ แล้วทำไม แล้วทำไม อุ้ยอุ้ยเอาหวะเอาหวะ เอ้ยไม่เอาละไม่เอาละ เออมันก็ยิงกูจังเลยนี่วู้ วู้ ระเบิดแล้วไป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  วิ่งวิ่งเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เดี๋ยวนะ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 ไม่ใช่อย่างที่คิดใช่ไหม ปีศาจมาเหรอ hunter มาเหรอ เฮ้ย ทำไมได้ยินเสียงอะไรอ่ะ แม่งมาจริงว่ะไปแล้ววู้ เห็นกูนะเห็นกูนะ โอเค เดี๋ยว ใช้กรงเล็บไว้ใช้กรงเล็บไว้ ใช้กรงเล็บไว้ไม่สนแล้วมานี่ เอ้ย โอ้ยโอ้ย อย่าเพิ่งดิพี่เหมือนมาแล้ว hunter เว้ย ลบลบ ลบ ไปแล้วอุ้ย โอ้โหไปใส่ตามตูด อ่า มันมาจากไหนวะเฮ้ย มาเยอะซะด้วย วู้ เฮ้ย เฮ้ยแล้วมึงรู้ได้ไงว่ากูเป็นไอ้นี่ไอ้ย ขอเลื่อนหน่อยขอเลื่อนหน่อยเร็ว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 ลบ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  เออขอเรื่อยๆขอเรื่อยๆมันมาแล้ว กินคนไปทั่ว อุ้ยไอเวนกูกินอยู่ ช่วยช่วยกันบ้างก็ไม่ได้เหรอโอ้ย เหมือนนี่แล้วนี่เลยตรงนี้ตรงนี้น่าจะไหวอยู่ โอเคอะไรอะไรอะไรอย่าเพิ่งยิงอย่าเพิ่งยิงอะไรอย่างเงี้ย ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว สองอันมีสองอัน สองอันท้าย แม่งมาได้ไงวะ มาแล้วเว้ย surprise motherfucker ชิบหายละ อุ้ยปืนอะไร ปืนอะไร ขอไปก่อน ขอก่อนขอก่อน ปืนอะไรวะ เฮ้ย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 ไม่ไหวแล้วไปเว้ยไปเว้ย โอ้ ฮ่า ฮ่า วิ่งออกดิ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  โอเคโอเค โอเค มันมองไม่เห็นเรามองไม่เห็นเรา มันหายไปไหน ไม่รู้เว้ยกินเลือดอยู่ ใครขวางกินหมด กลายเป็นตัวที่โคตรอำมหิต โอเคมันมาอีกแล้วโอ้ย ปีเตอร์ปล่อยฉันไป เออ วิ่งแล้วเว้ยเสาเอ้าชิบหาย เฮ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ยโดดอือ ปล่อยฉัน ปล่อยฉันไปเถอะ ตีดิตีดิไม่ตีแล้ววะ เออนั่นแหละทีเดียวก็ ตายแล้วเออมันมาแล้วยิงนู่นดิมายิงอะไรนี่แล้ว มาเว้ย เฮ้ยมันไอ้นี่ไม่ได้หรอกเราแบบเป็นนี่ไงชอบปลากลัวไงปลากลัวบนตึกเสือกไกลได้ ยาวด้วยแม่งมองไม่เห็น โอเค มันมาอีกแล้วเหรอ กูจะร้องไห้ มา Fuck ฆ่าแล้วก็หาฆ่า เดี๋ยว หาแล้วฆ่ามันซะ มาแล้ว พระเอกมาแล้ว เย่ มาแล้วเว้ย เอ้ย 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 ระเบิดดิวะ เยี่ยเซอร์ไพรส์ Backward Headquarter Red Cow Command Battery Park Gentek Building ในเมืองแมนฮัตตัน ได้ ทำทำการโจมตีด้วยอาวุธชีวภาพ ด็อกเตอร์อะไรสักอย่างอ่านไม่ทัน นั่น
Sir?
ท่านครับ
At ease, Captain. Director McMullen,
กัปตัน Director แม็กโมเลน
share the data with the captain. Perhaps it will help him complete his mission.
แบ่ง ข้อมูลให้กับกัปตันนะ แล้วก็ให้เขาทำภารกิจของเขาให้สำเร็จ
Mercer, Zeus, rebuilt on a cellular level,
เมอร์เซอร์อืมซูสินะ
a shapeshifter.
ถูกสร้างใหม่ด้วย Cellular Level
Use the D N A sample you recovered to synthesize a
ใช้ ดี เอ็น เอ เดียวกับคุณในการ
Inside Zeus, the pathogen regenerates a possible cure.
ฟื้นฟื้นรักษา
Do you understand your mission?
นายเข้าใจ
I'm to inject the weapon into the target, Zeus, and bring him in.
mission ของ นายไหม เดี๋ยวผมจะไป
Sir, with respect,
ใส่อาวุธ
all indications are that
แล้วก็
Mercer isn't a he,
เอาง่าย
it's an it. I will be
ๆมอเซอร์มันไม่ใช่คนมันเป็น
when you complete your mission.
มันเป็น เออสิ่ง มันสิ่งของ
Dismissed. The captain always did have difficulty seeing the bigger picture.
กัปตัน โอเค ก็ เฮ้ย <coughs> มาอะไรแล้วไปเลย โดดตรงนี้ แล้วก็สวิตช์โอเค Mission complete yeah <sighs> น้ำตาจะไหล part นี้ โคตรเหนื่อย ภารกิจเกมนี้แบบ ภารกิจที่โหดหินน่ะ คือผมเล่นเอ่อผมเล่น Saints Row สามมา ผมเล่น Saints Row สี่มานะ ไม่ไม่มีเกมไหนที่ภารกิจแม่งแบบโหดเหี้ยมอำมหิตอะไรขนาดเนี้ยอ้าวโอ้โหแม่งเดินเข็นรถได้เว้ย เยี่ยมนั่นแหละเออนั่นแหละ โอเคครับผมก็อยู่กับหน้าหน้าคุณลุงนะฮะ แนวเดี๋ยวสุดหล่อเนี่ยนี่เมอร์เซอร์ฮะ คืออ่ะเดี๋ยวผมสรุป part นี้ให้ฟังคร่าวๆของ cutscene สำหรับ cutscene เมื่อกี้นะครับผมก็เหมือนกับว่าจริงๆแล้วเราเนี่ยชื่ออเล็กซ์เมอร์เซอร์ใช่ไหมฮะ แต่ว่าเรามี codename ว่าซูส ถูกสร้างขึ้นมาเพื่อเป็นอาวุธชีวภาพนะฮะ อ่า biology biotechnology อะไรที่อย่างจำไม่ได้ละ เมื่อกี้อ่านอยู่เจอ โอเค ก็ นะ แล้วก็ส่วนเมื่อกี้รู้สึกว่าไอ้ด็อกเตอร์แม็ก แม็ก แม็กอะไรสักอย่างแม็กโดแม็กเออ นั่นแหละแม็กอะด็อกเตอร์แม็กมันก็ น่าเป็นคนเป็นคนทดลองเราแหละ น่าจะเป็นคนทดลองเรา แล้วก็ไปร่วมมือกับทหารนะครับผม ให้จับตัวเรานะฮะ โดยให้อาวุธชีวภาพอะไรไม่รู้เมื่อกี้นะฮะ ที่เกิดว่าที่มันยื่นให้กับลูกน้องอ่ะ เออ เป็นคำสั่ง นะฮะ โอเค ก็ยังไง ปิด part ดีกว่าเนาะ ถ้ามันยืดเยื้อไปกว่านี้ เดี๋ยวมันจะ ไม่ เดี๋ยว เดี๋ยวมันจะยาวเกินไป เดี๋ยวคลิปมันจะยาวเกินไป ก็ตามนั้นฮะ เดี๋ยวผมขอปิดค่ะ ปิด ปิดคลิปดีกว่า โอเค ก็อย่าลืมนะครับผม ถ้าเกิดชอบก็อย่าลืม กดไลค์ กด Subscribe กันด้วยนะครับผม หรือถ้ามีอะไรติชมก็เชิญคอมเมนต์ที่ด้านล่างหรือทางแฟนเพจ Facebook อย่าลืมแชร์กันด้วยนะ อ่า ถ้าเกิดว่าใครไม่รู้ว่า Facebook ชื่ออะไร กด description นะฮะ หรือทางลิงก์ที่ผมแปะไว้ ผมจะลง อ่า ตัว Facebook Fanpage ไว้ด้วย โอเค ก็ตามนั้นครับผม ถ้ามีอะไรติชมนะฮะ อย่าลืมนะฮะ คอมเมนต์กันได้นะครับผม โอเค ไปแล้วครับผมสำหรับ part ที่ ห้า เนาะ ห้า โอเค ไว้เจอกัน part หน้าครับผม See ya!